ฮ่าฮ่าดีรู้ไหมพวกนายมาทำเราพอดีเลยฉันอยากให้พวกนายหาของไปกินบนยอดต้นไม้หน่อยนะ
อืม ไม่จอกกล้องแล้วมันเป็นไง ตำบักหุ่งอีกแล้ว
พวกนายคิดว่ายังไง
หนูช่วยตำดี
ต้องมีแบบผู้แรกดาวน่ะ
อืม โอ้ยขัดตะหมาด
โอ้นาฬิกาดังแล้ว
โทษทีเราต้องไปแล้วล่ะชาลีเออขอให้โชคดีในการเลือกดาวนะ
ใส่แว่นตาตำนี่พี่ <laughs> อือหือ เดี๋ยวบ่มีอันอันนี้เนาะซื้อมาแต่บักกี้เคีย
พวกเรามาแก้ตัวกัน
อืม บัตรขึ้นแล้วเนี่ย อืมสีสัน ตำบักหุ่งทอดไข่อีกแล้ว อาหาร อาหารประจำ เดี๋ยวอิ่มก่อนนะลูก หนู อิ่มก่อนนะนั่นน่ะ อืม อืม
อะไรอ่ะ
สิหมดถุงแล้วพอแล้วพอ
โอ้นี่
พอแล้ว
มา
แล้วเราไม่ได้ทำ ว้าว พวกนาย
น้ำตาลน้ำปลา
พวกเราขอโทษคือแล้วพวกเราอยากแก้ตัว
ว้าวนี่มันสุดยอดเลย
เราใช้ยาความเป็นพิเศษ
เรารู้ว่าเมื่อวานพวกเราทำไม่ดีและเรารู้ว่าตามคุณเจตรงมันยากมากแล้วเราอยากให้รู้ว่าเราแคร์คุณมากๆ
มาดูชิมหน่อย อืมแคบหมูแบบได้ โอ้แทงงี้เหรอ
นี่ดูนะ
อืม
จะได้ครับ
กากเจียว โรยในนี่เหรอ อือหือ
แซ่บอีหลีครับ
เคียงไป เคียง
넌 몰라. 지금 내가 어떤 심정인지. อ้าวอะไรนะ มาท่านทั้งคู่ พบกับเพื่อนที่เข้ากับเรา น่าสนใจดีแฮะ คะแนนใส่ลูกของคุณเรียบร้อย เออเออทำสำรวจ
เผ็ดหวานเหรอ เผ็ดหวานเปรี้ยว
คนที่ชอบอืมวงกลมแล้วหนัง
ตำ <laughs> ตำกี่ครั้งเนี่ย
ติดอยู่แล้ว
น้ำไอ้น้ำตาลจะหมดละใส่หลาย
พอ
พอแล้วหวาน
เออได้
อืม
ห้า อืม พร้อม เออขอโทษนะ นายได้ใช่ไหมฮะเออใช่ใช่ใช่ฉันเอง
มาใส่สีเหลืองฝาสีเหลือง
ครับ นั่งได้ไหมเออได้แน่นอนนั่นสิขอบใจ ยินดีที่รู้จักเหมือนกัน นี่มันแปลกๆเนาะ
น้ำปลาร้าโอ้โห
ใช่ทุกทีฉันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเหมือนกันเลย
หมดขวดพอดี โอ้โห
แล้วเออทำไมนายถึงเลือกที่เบเกอร์ก็คิดดูโฆษณาไม่รู้สิฉันคงอยากหาใครสักคนที่แบบ
อันหมดเอาให้หมดโอ้ หยดสุดท้าย ผงนัวอย่าลืมนะผงนัว
แบบนายเหรอ
วางอยู่ข้างโคกนะ
ใช่อย่างนั้นแหละ แจ๋วแล้วฉันเห็นนายดูหนังเกาหลีด้วยเหรอใช่
อืม มันจะอิ่มก่อนนะนะกินอย่างเดียวนะทั้งนั้น
ซีรีส์เรื่องนี้จบยายจอมยุ่งเหรอฉันชอบที่สุดอ๋อจริงดิ
อย่าว่าสิลดน้ำหนักโอ้ย
ไง หวัดดี
ว่าแต่สั่งจะล้วนแล้วซักขึ้นน้ำหนักโลนึง
ฉันเองที่วันก่อนฉันมากับเพื่อนๆไง
อ้าวใส่ผงนัวว้ายหัวล้วน
ก็ ฉัน
เออคือคือผมขอสลัดเต้าหู้ที่หนึ่งครับ
นัว
ได้สิ สลัดเต้าหู้นะ แล้วแพนด้านายยังได้
เอ้านายเป็นมังสวิรัติเหรออ่ะฮะ นายด้วยเหรอใช่
น้ำเยอะ ว่าใส่ไอเนี่ยไง น้ำมะขามมันก็เลยสีแดงอะพี่ใส่น้ำมะขามเปียก
นายเลยล่ะจริงเหรอไม่อยากเชื่อเลยไม่เคยมีใครเข้าใจความเจ็บปวดของเราฉันรู้ฉันกำลังจะสั่งสลัดเต้าหู้เหมือนกันพวกเราแบ่งกันก็ได้เออได้ก็ได้
น้ำปลาร้ามันก็เลยสีแดง
แล้วแพนด้ากินอีกไม่เยอะใช่ไหม
เออแค่สลัดก็พอ
ก็ได้ สลัดจานนึงนะ
บอกพ่อครัวอย่าใส่ถั่วลงไปนะครับขอบคุณ นั่น
ทานเยอะไปปะ
น่ารักดีนะแล้ววันนี้ไม่แปลกนะดูสิ
ตำแล้วมันลด
ไร้มันดี ฉันด้วย
อืม
ไม่ว่าเราตามจบแล้ว
ไว้จริงรีบไปเลยวันนี้เราต้องมีพิซซ่ากันนี่ฉันขอโทษนะวันนี้ฉันจะมาความสนุกมากอ๋อนี่ให้น้องฉัน
ใส่หมด หมูก็
เอาไงวันนี้ฉันคริสมีโอ้นี่
ใส่หมูยอลง
ฉันรู้นะอ๋อเรื่องสุดยอดมากเลยเราเห็นได้ตั้งหลายอย่างอย่างฉันชอบอนิเมะฉันก็ชอบอนิเมะ
ชิมชิมหนูชิม
เวลาฉันก็เลยด้วย
มาชิมแล้วชิม เร็ว
ฉันก็
มาชิมมาชิม
โอ้ให้ผมไปด้วยได้ไหมไม่เป็นไรฉันไม่อยากบังคับไม่เป็นไรนะ
โอ้ย อืม อุ้ย
อ๋อ
อืม
เย้วิ่งกันที่บ้านพวกนี้แข่งกันด้วยขอบคุณด้วย
หวานตอนนี้อ่ะไปกินมานี่จะเผ็ด เป็นไง อืมแซ่บ ขาดยัง
โอ้น่ากินเลยขอบคุณเอาล่ะมาเริ่มนะเออจริงๆชีสนั้นโดนเนื้อไปแล้วอ่ะฉันกิน
ขาดยังไง
ไม่รู้เลยอะไร
ไม่ได้
ไม่รู้เลย
ทานอะไร
ฉัน
ขาดยัง
ลองหน่อยสิก็ได้ก็ได้ขอบใจคลิปชื่อคริส
ขาดยังตำบักหุ่ง <laughs> ซิมบ้างอีก
พวกเราก็ไปด้วยกัน
น้ำปลาไหม
แล้วนายคิดยังไงกับความที่ชายนี่สุดยอดมากแต่ว่า
อืม
หมดแล้วเหรอ
บอกความจริงกับเธอไหมอ่ะ
มันน้ำปลาร้าไงมันน้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัว
จบแล้วนี่
เอาชิมอืม
พรุ่งนี้นายมาดูด้วย
หมดแล้วโอ๊ย
กินจากโคกเลยวะเธอเอาเทมา
กันที่บ้านฉันเอาไหมล่ะ มากเลย
ตรงนี้
ต้องติดมากแน่แล้วฉันจะกลับยังไงก็ค้างที่บ้านสิพวกเราจะได้คุยกันทั้งคืนเลยไง
ไม่ใช่มันบักฮุงเรียกว่าอย่าง
แล้วจะทำ
เยอะหรอกกินไม่เหลือ
ไม่มีอะไรจะหยุดเราได้
อืม
อ่าความร่อง
เงินด้วย เอาละเพื่อนไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
อืม
ได้เลยแล้วเจอ
ป้า สีสัน จวดจัด
พี่
ตำบักหุ่งหมูยอไข่เจียว ก็ตำ ชิมเบิ้งป้าแซ่บแซ่บปะคะ
โอ้เดี๋ยวที่มัน
แซ่บ